เรื่องหนึ่งที่เมื่อวานเนี่ยเราคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันว่าหนึ่งในมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนกับวิกฤตการเงินที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นผลกระทบจากทั้งวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยคือการให้แรงงานที่ตอนนี้เขามีเงินอยู่ในบัญชีที่จะรอเอาไว้ใช้ตอนเกษียณเนี่ยดึงเงินตรงนั้นซึ่งเป็นเงินของเขาในอนาคตเนี่ยมาใช้ตอนนี้ก่อนได้ไหมบำเหน็จชราภาพเนี่ยขอเอามาใช้ก่อนนะคะล่าสุดกระทรวงแรงงานเองก็มีการกำหนดรายละเอียดกรอบการดึงเงินบำเหน็จชราภาพออกมาใช้แล้วนะคะคาดว่าอยู่ที่ประมาณ
ขอบคุณนะคะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์มาตรการสามขอที่จะขอมาใช้ก่อนน่ะ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ
มีขอเลือกขอคืนขอกู้เนี่ยทำยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน
วันนี้ผม ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็น
กระทรวงแรงงานค่ะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่ามาตรการประกันสังคมสามขอหลังผ่านความเห็นชอบครม.แล้วเนี่ยนะคะก็คือเปิดทางให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เลือกรับบำเหน็จบำนาญชราภาพเป็นหลักประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินได้และนำเงินกรณีชราภาพที่ตนเองสมทบอยู่ในกองทุนประกันสังคมออกมาใช้ก่อนบางส่วนได้เพราะจริงๆนี่คือเงินที่
ผู้นำภาคแรงงานซึ่ง พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งประเทศไทย
ส่งไปอ่ะส่วนนึงมันคือเงินของเราด้วยเหมือนกันแต่ขอใช้ตอนนี้เลยอ้าวขอยังไงได้บ้างขอแรกเลยนะคะขอเลือกค่ะคือคนที่เงินบำนาญชราภาพสามารถขอรับเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าได้จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนโดยกำหนดให้ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถเลือกค่ะว่าจะรับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญชราภาพได้และในกรณีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจสาธารณภัยหรือเหตุการณ์อื่นใดอันส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนเนี่ยนะคะก็สามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนได้แบบนี้คือขอที่สองคือขอคืนและการนำเงินสะสมกรณีชราภาพไปเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินได้ก็คือขอกู้เวลาไปกู้เขาเนี่ยเราบอกได้ว่าเรามีเงินก้อนนี้อยู่ในอนาคตเอาตัวนี้เป็นเป็นหลักประกันในการขอกู้ได้นะคะหลักการคือถ้าเกิดเช่นเรามีเงินสมทบอยู่ในกองทุนสงเคราะห์บุตรชราภาพประมาณสัก หนึ่งแสนบาทเนี่ยเราไปกู้ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณนะคะ
ก็คือ
ค่ะ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ
สามหมื่นบาทของเงินจำนวนนี้ค่ะ
วันนี้ผมแต่ถ้าเกิดเรามีเงินชราภาพอยู่ในแอป แล้วเราแก้กฎหมายเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรผ่าน เราสามารถที่จะเข้าพึ่งพาพึ่งพิงสถาบันการเงิน ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆเพราะหลักประกันที่เราจะไปค้ำประกันดีกว่าที่ดินก็คือสิทธิประกันสังคมของเราเนี่ยเป็นเงินของเรา แล้วประกันสังคมเป็นกองทุนที่แข็งแรงธนาคารยอมรับ
สำหรับเรื่องระยะเวลาเบ็ดเสร็จที่จะได้ใช้เนี่ยตอนนี้ก็ผ่านครม.แล้วนะคะถือว่าผ่านขั้นตอนมากเกินครึ่งทางแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุว่าขั้นตอนการแก้กฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรน่าจะใช้เวลาอีกประมาณ ห้าถึงหก เดือนด้วยกันค่ะ